This one, this one good. You, I, I can listen to touch you see?
มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ซันนี่กับสิพามากินชาบู ชาบูนะคะ ในเมืองแขกอาหรับเด้อพี่น้องเด้อ เมืองมุสลิมนะคะ เมืองต้องห้ามที่บ่กินหมูเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิไปเบิ่งกันเด้อจ้าว่าที่นี่นะคะ เขามีอหย่างให้ซันนี่กินแน่ คุ้มบ่จ้าราคาจักบาท เปิดจักโมงปิดจักโมงสถานที่อยู่ไส เดี๋ยวสิพาไปเบิงเด้อจ้ะถ้าดีนะคะ ถ้าผู้ใดถูกใจก็ตามมาเดี๋ยวจะบอกสถานที่นะคะ อยู่ตรงข้ามอาวาด้ามอนะคะ ทุกคนนะ ตรงข้ามอาวาด้ามอ ไปกันจ้าพี่น้องจ้าเข้าไปข้างในนำกันเลยเด้อจ้า ตามมานะห้ามไปไหนนะคะ จะพาไปชมบรรยากาศข้างในร้านเด้อจ้าว่าเป็นยังไงนะคะ บริการดีบอของกินหลายบอเนาะ ไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ สถานที่ก็อยู่ตรงข้าม อาวาด้ามอนะคะ เห็นว่าอาวาด้ามอห้างสรรพสินค้า ที่ใหญ่ ระดับของ Abu Dhabi เลยนะคะ นี่ ที่อยู่ตรงข้ามนะคะ ร้าน seven hotpot นะคะร้านนี้เด้อพี่น้องเด้อตรงข้ามเลย ผู้ใดอยากมาเด้อค่ะในตึกเก่าๆ ข้างล่าง เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ มาทำความสะอาดก่อน คนหลายคักมัน คนเต็มร้านนะคะ พนักงาน สั่งด้วยจ้าสั่ง
How?
หัวละสี่สิบเก้านะคะทุกคน สี่สิบเก้า อันนี้คือเมนู อิ่มไม่อั้น
Yes.
อันนี้ถ้าอันนี้ถ้าสั่งเพิ่มด้วยจ้ะเนี่ย ถ้าสั่งเพิ่มก็ตามนี้เลย
For example, you like beef, so you will just take it here beef. Oh.
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบให้เขาติ๊กว่าเขา ต้องการอห ย่างแน่
You, what you need, you select now. What you need, you select now. For him or the. What you do, Sunny? You will select what you eat.
Face cloth.
What this, this, what?
I don't know spicy hot
Special hot pot.
not spicy
This have chicken.
ทวินนะ
Huh?
ทวิน
Yeah.
Spicy and not spicy.
Yeah, spicy or not spicy. This here, chicken.
Chicken.
This beef.
Beef.
Do you need beef? No need.
Fish ball.
Okay. Okay.
Chick ball.
Okay.
อันนี้ไก่นะคะ ไก่
What you need tell me?
อ่า this one yeah and this
Together? Together?
yes mix
And more?
and no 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 what is uh, this one little ก็ได้ and this one
Too much?
yeah yeah sure ให้แขก ปรุงให้
Too much?
yeah okay this one sure
شوي.
อืม
خلاص?
yeah
And which one?
this one
More?
อ๋อ
And?
ได้แล้วนะคะทุกคน พี่น้องบ่รู้ว่าปรุงมันจะแซ่บบ่แต่ว่าต้องลองใส่น้ำซุปลองจะใส่น้ำซุปแล้วคนเด้อพี่น้อง มาเบิ่งน้ำจิ้มแขกพี่น้อง อันนี้คือถั่วป่นนะจ๊ะ ถั่วป่นนะ อันนี้ก็คือถั่วเหมือนกัน อันนี้ถั่วอิหยังบุนี่สักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ของซันนี่รวมมิตรเลยเด้อจ้ะ แต่ว่ารอใส่น้ำซุปเนาะว่ามันจะแซ่บบ่รออาหารนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เด้อค่ะต้องสั่งเอาเด้อจ้ะ ต้องสั่งนะคะ น้ำซุปมาแล้ว เพราะว่าบ่มีให้ตักเด้อจ้ะ น้ำซุปก็จะมีเป็นแบบไม่เผ็ดแล้วก็แบบเผ็ดนะคะ หม่าล่า
What you do, Sunny? Ah, was roll. Oh,
มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัว อยู่ตรงนี้ นี่คือปู นี่คือปู อันนี้คือไก่นะคะ อันนี้คือไก่เด้อ คือไก่เนี่ยบรรยากาศนะคะ กระจกใส กระจกใส พี่น้องญาติกันพี่น้อง นางเห็นซันนี่ตักนางก็เลยบอกว่าโอ้ยฟ้าวๆแน่ นางฟ้าวมาตักเลย นางย้านซันนี่ตักเบิด ลุยต่อจ้าบัดนี้กินเด้อจ้าสุกแล้วสุกแล้ว
Honey.
คุณน่ะ <laughs> ใส่ตะเกียบก็เป็น คุณน่ะนางกินข้าวเด้ อาเมืองแขกใส่ตะเกียบ งักๆๆๆอยู่พี่น้อง นางมีความพยายามมาก
This one, this one good. You, I, I can listen to touch it, you see? You see?
Yeah.
Put here
พู้นน่ะ
and put in
อันนี้นางมักเบิ่ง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 กิน แซ่บแซ่บ สีเมียวเนาะ
here. Yes, see.
ฉันฮ้อน เดี๋ยวจ้าสั่งเพิ่ม พี่พี่ไหม
Put in here.
อันนี้ก็สั่งเพิ่มด้วยจ้ะ เห็นบ่ <laughs> มาแล้วถาดหนึ่งค่ะ สั่ง สั่งได้ตลอดนะคะ อิ่มไม่อั้น กินต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ น้ำจิ้มซันนี่นะคะ <coughs> ใครจะปรุงตามก็ได้นะคะ ของซันนี่จะมี อ่า อะไรนะ น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็พริกเผา ต้นหอม แล้วก็ผักชี แล้วก็ถั่วป่นนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำซุปด้วยค่ะพี่น้อง สักสอนสอง สองช้อนชานะคะ ไอ้ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำร้อน มันก็สิละลายก็เป็นจั่งซี้มีไส้ด้วยนะคะ Come see.
I see, I see.
Yalla, go up. I see food. شو هذا؟
จะพาดูข้างบนนะคะ อันนี้ชั้นข้างเทิงเด้อจ้า แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เปิด น่าสิเปิดตอนค่ำ อันนี้นะคะ บรรยากาศข้างบนร้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงบ่ายด้วยจ้ะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงตีหนึ่งนะคะ ทุกวันนะคะ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงตีหนึ่ง อันนี้บรรยากาศข้างเทิงจ้ะ ฮอต เห็นปะ มองจากนี่ก็จะเห็นอาวดามอลด้วยจ้ะ เห็นไหมอาวดามอลนะจ๊ะ มองจากนี่ไป อุ้ย แขก แขกอยู่ข้างล่างอะ ไอแขกไปรออยู่ข้างล่างละ นี่ด้วยจ้ะก็จะมีฟังหมองนางหมองนี้พร้อมด้วยจ้ะ เครื่องปรุงข้างเทิงกับมีเครื่องปรุงต่างหากด้วยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหม่องใส่ไก่ด้วยจ้ะ ตอนนี้ก็ยังบ่มาเนาะ นี่ด้วยจ้ะก็สามารถเขียน เขียนบันทึกได้ด้วยจ้ะว่า ซื้อหยังมาจากไสเนาะ แล้วแต่เขาจะเขียนนะจ้ะ เป็นการแบบว่า marketing เขาเนาะ เป็นลูกเล่นของร้าน เห็นปะ ข้างเทิงก็หลายที่เขาเขียน สำหรับวันนี้นะคะซันนี่ก็พามากินชาบูสไตล์แขกอาหรับด้วยจ้ะพี่น้องจ้าไม่มีหมูสักตัวสักชิ้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะซันนี่ love you all นะคะ ทุกคนนะบ๊ายบาย see you next clip นะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ